อ้าวมาแล้วค่ะน้องนุ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีลูกค้าแฟนเพจกฤษดาของเราเนาะ
ใช่ค่ะ
เรามาพบกับวันนี้นะคะ รอบบ่ายของเรานั่นเองเนาะสำหรับคันนี้ค่ะ Toyota Innova นะคะ ปีสองพันสิบสาม
จ้ะ
นะคะ มากับราคา เท่าไหร่นะน้องนุ้ย
สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทจ้ะ
ราคาพิเศษ
ลูกค้าขาปีอะไรจ้ะพี่ฟ้า
ใช่ค่ะ ปี สองพันสิบสาม ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ
อ่า ปี สองพันสิบสาม
ใช่แล้ว
เครื่อง สองพัน
เครื่องสองพัน
ตัวนี้เป็นตัว G Option
ใช
ลูกค้าขาตัว
่
G กับตัว G Option แตกต่างกันนะจ๊ะ
ค่ะ
ต้องบอกก่อนว่า หนึ่ง Option ของเขาสเกิร์ตรอบคันไม่มี
ใช่
นะ ตัว G Option ตัว G ธรรมดาแยกแยะนะคะลูกค้าสเกิร์ตรอบคันไม่พอคุณมีไฟตัดหมอกสปอตไลท์พร้อมแล้ว
ค่ะ อุ้ยออปชั่นเต็มมากคันนี
ใช่เพราะว่ามัน้เป็นตัว G Option ค่ะพี่ฟ้าขา บอกเลยว่าตัวเนี้ย
ค่ะน้องนุ้ย
ยางเป็นยังไงพี่ฟ้า ปี สิบเก้า
ใช่แล้ว
ยางปี สิบเก้า ตัวนี้ยางดันลอป
ยางใหม่
ลูกค้าขา ต้องบอกก่อนว่าใครที่เล่นรถเนี่ย
ค่ะ
รู้อยู่แล้วว่ายางยี่ห้อไหนดีไม่ดี
ใช่แล้ว
ยางญี่ปุ่น ยางจีน ยางอะไรไทย ยางอะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าคุณใช้ดันลอปแสดงว่าคนนี้ดูแลรักษารถดี
ใช่ค่ะน้องนุ้ย ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วก็ตัวนี้ยางปี สิบเก้า เอาง่ายๆเลย
ถูกต้อง
ยี่ห้อถ้าใครไม่รู้ไม่เป็นไร
ค่ะ
แต่คุณมั่นใจได้ว่า
ดูที่ปีก่อนเลยค่ะ
ยางใหม่
แน่นอน
ยางใหม่สี่เส้นหรือเปล่าอ่ะ
สี่เส้นค่ะ
อ๋อเหรอ นึกว่ายางใหม่แค่เส้นเดียว
ใช่ ยางใหม่สี่เส้นค่ะน้องนุ้ย
อ๋อ ยางใหม่สี่เส้นนะจ๊ะ แล้วดูดิพี่ฟ้ายังไม่ได้เก็บสียังไม่ได้ทำอะไรกับมันเลย
ใช่
คือเป็นรถบ้านจริงๆอ่ะ
ค่ะ
ขอบยาง อ่า
สมบูรณ์มาก
ยังสมบูรณ์
ใช่
ยังสมบูรณ์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ไม่มีร่องรอย รถจอดในร่มไม่เคยแบบได้ตากแดดแบบ
ใช่ถูกต้อง ถูกต้องค่ะพี่ฟ้า แล้วคิ้วเห็นไหมคะ คิ้วกันกระแทกเขาก็ไม่มีรอย
ใช่
เพราะว่ามันกันกระแทก
ถูกต้อง
จริงๆแล้วถ้าโดนกระแทกอะไรมา มันก็จะเป็นรอยอยู่แล้ว
ใช่ค่ะน้องนุ้ย
เนาะ แล้วยังมีในส่วนของสเกิร์ตเห็นไหมคะจะเป็นสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตข้าง่
สเกิร์ตด้านข้าง ใช
อ่ะ มาดูด้านหลังนิดนึง
ค่ะ
เห็นไหมคะ พี่ฟ้าสเกิร์ตรอบคัน
สเกิร์ต
มีเซ็นเซอร์ถอย
เซ็นเซอร์ด้วยสองจุด
นะคะแล้วตัวนี้เป็นไงคะ
ค่ะ
ตัว สองจุดศูนย์ G โลโก้เขายังอยู่เหมือนเดิม
ใช่ ถูกต้อง
อ่ะเราไป
ดูด้านหลัง
ข้างในกันนิดนึง นี่
นี่
นี่ขนาดยังไม่ได้เก็บนะ
ใช่ค่ะ
นี่ขนาดยังไม่ได้เก็บนะคะ
ยังสมบูรณ์มาก
ใช่
ด้านหลัง ห้องเก็บสัมภาระของเขาก็จะนิดนึงเนาะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าลูกค้าต้องการขนของเยอะสามารถพับเบาะได้นะคะ
อ่ะใช่เลย
ขนได้อ่า พับเบาะแล้วก็พับขึ้นได้เลยสามารถขนของได้เยอะเลย
อ่ะต้องแจ้งก่อนว่า อย่างเงี้ย
จ้าน้องนุ้ย
อินโนวานะคะมันดีตรงที่ว่ามันเป็นรถเจ็ดที่นั่ง
ค่ะ ใช่แล้ว
รถครอบครัว ไปไหนมาไหนไปได้กันหมดทั้งบ้าน
ค่ะ
นะคะแล้วเบาะเนี่ยสำหรับเบาะหลังสองตัวนี้
ใช่
สามารถพับได้แล้วพับของเขาเนี่ยไม่ได้พับได้ตอนเดียว
พับได้ ค่ะ
เขาพับแล้วแขวนขึ้นด้านบนตรงนี้
เก็บด้านข้าง
คุณสามารถจะวางต้นไม้วางไม้กอล์ฟวางอะไรก็ได้ตรงนี้ได้หมดนะคะบอกเลยแล้วที่สำคัญตัวนี้ปี
ใช่
สองพันสิบสาม
ใช่แล้ว
ลูกค้าขามีแอร์ราวจ้ะมีแอร์ราวมีแอร์สามตอนนะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเนาะราคา
ค่ะ
สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าขาผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพัน
ค่ะ ประมาณ เจ็ดพัน
หรือถ้าลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้ทั้งหมด
ถูกต้องใช่ค่ะ
ฟรีดาวน์ได้ทั้งหมดนะคะอ่ะมาเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่าเนาะ
ค่ะ
มาดูด้านในกันเลยดีกว่าเนาะสำหรับ Innova คันนี้นี่
จ้ะใช่แล้ว
เป็น two-tone เช่นเดียวกัน
ใช
นะคะแล้วดูแอร์เขาตัวนี้มาพร้อมลายไม้
่ ใช่ออกให้ดูภายในเรียบหรูนิดนึงค่ะ
พี่ฟ้าตัว ใช่ ตัวนี้มาพร้อมลายไม้ค่ะ
ใช่
นะนี่มาตรงนี้เลยนะคะคอนโซลนะคะตัวนี้เห็นไหมยังสะอาดใสปิ้งใช้งานได้ดีเหมือนเดิม
คอนโซล ดูคอนโซลนะคะใช่ หัวเกียร์ ใช่ ค่ะน้องนุ้ย
นะ แล้วก็ตัวนี้จ้ะสำหรับเบาะเลยเบาะของเขานะคะเป็นเบาะหนังนะคะตัวนี้เนาะ
ค่ะ สภาพยังสมบูรณ์ สมบูรณ์มาก
ใช่
เนาะแต่แทบจะไม่มีรอยแตกเลยค่ะ อันนี้เนาะสำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นเบาะหนัง
ใช่ค่ะ
สีครีม สีเดียวกับอ่าคอนโซลด้านหน้าเลย
ถูกต้อง
จ้ะ
แล้วข้อดีของ Innova คือหนึ่งคุณไปได้ทั้งครอบครัว
ค่ะน้องนุ้ย นั่งได้เยอะ
สองคุณนั่งสบายแล้วสามตัวนี้เป็นตัวแอร์ราวคือคุณไม่ต้องไปแย่งแอร์กันด้านหลังบอกว่าเปิดแอร์เย็นๆหน่อยด้านหน้าเอ่อด้านหลังไม่เย็นไม่เลยคุณแยกแอร์กัน
ค่ะ มีแอร์ด้านหลัง นี่ ใช่ค่ะ
คุณไม่ต้องมาให้ใครเปิดแอร์อะไรคุณ control ด้วยตัวคุณเองได้หมด
ต้อง
แล้วแอร์มีสามตอนเลยไม่ใช่มีแค่สองตอนเท่านั้น
ใช่
นะคะเอออ่ะไปดูด้านหลังกันนิดนึงดูตอนที่สองก่อนเป็นยังไงบ้างพี่ฟ้า
ค่ะ มาดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังกว้างมากนั่งสบายค่ะ น้องนุ้ยเบาะก็นุ่ม ด้านข้างข้างประตูก็จะเป็นลายไม้นะคะ ตรงมือจับเนาะ
ใช่เป็นลายไม้หมดแล้วนะตัวนี้
ใช่ทำให้ดูเรียบหรูนิดนึง แต่บอกว่าเลยสำหรับรถคันนี้สวยมากๆอะตัวเบาะจะเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะคะ เหมือนด้านหน้าเลย เป็นสีครีม
ใช่ สำหรับวันนี้นุ้ยกับพี่ฟ้าขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ยินดี